หน้าร้อนแล้วนะคะ ทางกฟผ.ร่วมกับสมาคมผู้ค้าเครื่องปรับอากาศไทยค่ะ ลงนาม MOU โครงการล้างแอร์ช่วยชาติ มอบสิทธิ์ล้างแอร์ฟรีให้กับคนไทย หนึ่งหมื่น สิทธิ์ทั่วประเทศนะคะ เพื่อที่จะประหยัดพลังงานลดการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์เริ่มลงทะเบียนรับสิทธิ์ สิบแปด เมษายนนี้ค่ะ ติดตามเรื่องนี้จากรายงานค่ะ
นายสุทธิพงษ์เฉลิมเกียรติผู้ช่วยผู้ว่าการบริหารจัดการความยั่งยืนเป็นผู้แทนการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยหรือว่ากฟผ.ลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือ MOU โครงการล้างแอร์ช่วยชาติระหว่างกฟผ.กับสมาคมผู้ค้าเครื่องปรับอากาศไทยโดยมีนายวิรัตสิริแสงเลิศนายกสมาคมผู้ค้าเครื่องปรับอากาศไทยร่วมลงนาม นายสุทธิพงศ์กล่าวว่าโครงการล้างแอร์ช่วยชาติเป็นหนึ่งในกิจกรรมตามแคมเปญ Save Energy for All ร่วมใจประหยัดพลังงานผ่านวิกฤตไปด้วยกันของกฟผ.สอดรับกับมาตรการรณรงค์ประหยัดพลังงานปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า รวมพลังคนไทยลดใช้พลังงานหารสองของกระทรวงพลังงานภายใต้สถานการณ์วิกฤตราคาพลังงานที่มีแนวโน้มสูงขึ้นการดูแลเครื่องปรับอากาศให้ทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพนอกจากจะส่งผลดีต่อคุณภาพของอากาศภายในบ้านแล้วยังช่วยลดค่าใช้จ่ายเพราะว่าการล้างแอร์ทุกหกเดือนจะช่วยลดการใช้พลังงานไฟฟ้าได้อย่างน้อยถึงร้อยละสิบ ความร่วมมือให้บริการล้างแอร์ฟรีแก่ประชาชนทั่วประเทศจำนวน หนึ่งหมื่น สิทธิ์คาดว่าจะประหยัดพลังงานได้ประมาณ หนึ่งจุดสาม ล้านหน่วยต่อปีลดการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ได้ประมาณ หกร้อยยี่สิบ ตันต่อปีอีกทั้งยังช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจจากการจ้างงานมูลค่ากว่า หก ล้านบาทอีกด้วย
คือถ้าเราล้างเสร็จใหม่ๆเลยเนี่ยอาจจะประหยัดได้ถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ แล้วการประหยัดมันจะลดลงเรื่อยๆเมื่อเราใช้งานไปตามตามการใช้งาน ก็จะลดจากสิบเป็นสิบแปดเป็นสิบห้าไล่ไล่ไล่ไป แล้วก็ อาจจะต่ำกว่าสิบเมื่อครบหกเดือนก็คือเราก็ควรจะต้องล้างงวดใหม่ ครับก็จะประหยัดกลับมาที่เดิมอีก ครับ
สำหรับโครงการครั้งนี้ค่ะประชาชนจะได้รับประโยชน์อะไรยังไงบ้าง
เอ่อก็คือ ก็ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายในการล้างนะครับก็คือกฟผ.เราออกให้นะครับ
สำหรับบันทึกข้อตกลงนี้มีระยะเวลาดำเนินการ เก้า เดือน โดยกฟผ.จะจัดทำระบบการลงทะเบียนและตรวจสอบสิทธิ์ผ่านทางเว็บไซต์ กฟผ. ดอท ดับเบิลยู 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 ดอท อี แก ที ดอท ซี โอ ดอท ที เอช เพื่อเปิดให้ลงทะเบียนบริการล้างแอร์เครื่องปรับอากาศติดผนังขนาดไม่เกิน สองหมื่นสี่พัน บี ที ยู ได้ตั้งแต่วันที่ สิบแปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ตั้งแต่เวลา เก้านาฬิกาเป็นต้นไปจนกว่าจะครบ หนึ่งหมื่น สิทธิ์ทั่วประเทศจำกัดครัวเรือนละหนึ่งสิทธิ์ต่อการล้างแอร์ฟรีหนึ่งเครื่องครับพิเศษศรีสวัสดิ์สำนักข่าวไทยอสมท รายงาน
ส่วนเรื่องการท่องเที่ยวนะครับการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยลงนามแสดงเจตจำนงร่วมกับทางการบินไทยและไทยสมายครับ